ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีรศักดิ์สารสมัคร รองผู้อำนวยการโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม ประวัติส่วนตัว นายธีรศักดิ์สารสมัคร เกิดวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา 2552 จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปีการศึกษา 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา เอกเดี่ยววิทยาศาสตร์ทั่วไป จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีการศึกษา 2563 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2558 เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนหนองยองพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ปีพุทธศักราช 2559 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนจิกดูวิทยา อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ปีพุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนจิกดูวิทยา ปีพุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนจิกดูวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีรศักดิ์สารสมัคร รองผู้อำนวยการโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาและนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสร้างนวัตกรรมได้ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ โดยมีส่วนร่วมในการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีส่วนร่วมในการส่งเสริม และพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมให้มีทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่นๆ รวมถึงทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีส่วนร่วมในการบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีการกำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปสู่การปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุนกำกับติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีส่วนร่วมในการวางแผนจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ในการพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำ และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาการเรียนรู้และการจัดการสถานศึกษา มีการวางแผนการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรม ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน มีผลการดำเนินงาน เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ มีส่วนร่วมในการสร้างและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ